เตาตุ่มกำลังงามครับ
แข็งเนาะ อือ อือ ตุ่มตุ่ม
ดอกนี้กำลังเหลืองอุ้ยหุยเลยครับ ตับเต่าครับ นี่ ดอกซ้ำฝ่ามือเลยครับ
อ๋อ
ดอกแบบนี้เลยครับ
ใหญ่คักพี่น้อง อุ้ย
เป็นข้ามครับ วันนี้วันอาทิตย์
โอ้ โอ้ย ปาด
อือ ดอกใหญ่คักเลย
ดอกใหญ่อุบาทอุพโล
วันที่
นี่
วันที่หกครับ อาทิตย์ที่หกสองห้าหกแปดเดือนเมษายนด้วยครับอู้ดอกใหญ่เท่าเลยเลย
ดอกใหญ่คักเลยพี่น้อง หมันหมันละจ้ะ อืม
ขายาวลงช่วง
ยังกันเลยเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ นี่พาพี่น้องมาเลาะ เห็ดขมหน้าปังอีกมื้อนึงครับ
ว่าสิออกบ่เนาะ
ครับยังสิลงเหลือบ่หรือเพิ่นสิหมดเพิ่นสิไหวเพิ่นสิสุด
แม่นจ้ะ
นี่รอให้เป็นเห็ดฝน ไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้
ไป
ว่าตาเพ่งอาญาติสิมันบ่
ไปเลยจ้า
ได้พอก้อยพอแกงบ่ เขาเพิ่นก็เริ่มเกี่ยวแล้วครับ เสียงรถเกี่ยวดังคึมคำคึมคำ แนมไปทั้งอีสมทั้งอีขาวเต็มทงเลย มาพอกี่กำลังน้อยๆครับเอาดอกเอาดอกคนใหญ่
เป็นไงก็เนาะ กำลังออก
เกือบสิบดอกพุ่นแล้วครับอยู่นี่ ออกน้ำเห็ดผีเสือเก่าเพิ่นเพิ่นเฒ่า
ต้นนั้นเอาไว้ซะ
เอาไว้แต่มาเก็บเอามือหลัง
แม่นจ้ะ
เกือบพอสิบดอกเลยครับนี่ นี่ก็สอง อยู่ข้างๆดอกเถาเพิ่น มาอีกแล้วสองจุ่มครับกำลังเขียวม่วงงามๆเลยเขียวเพิ่นนะ <laughs> ออกอยู่กับดอก
ม่วง
เถาดอกแห้งอีกแล้วครับ เบิ่ง บ่ยุบพอหน่อยเลยครับดอกเก่าเพิ่น ท้องกับบ่เถาแข็ง เอ้ยแข็งปกเลย บีบก็บ่ลง เห็ดหน้าแล้งครับ เพิ่นบ่เน่าบ่เปื่อยเพิ่นแข็งไปเลย นี่ก็ออกอยู่ใกล้กันกับเห็ด อยากว่ามาซองหม่องเก่าในสระสิออกบ่ หม่องเก่าเคยเก็บได้ หาหกดอกงามๆรอบก่อน
ออกอยู่ตะเพ่ง
ฮะ
ออกอยู่
โอ้นั่นหมานอยู่ตัวพี่น้องหมานอยู่หมานอยู่ นั่นดูดอกกำลังงามเลย นะครับ ออกอยู่ในสระตัวเก่า รอบก่อนเอาอยู่ฝั่งนั้นต้นไม้ต้นนี้แหละครับ รอบก่อนญาติเอาอยู่ฝั่งโอ้ทางพุ่นก็ออกญาติพุ่น
ไอ้
พุ่นทั้งพุ่นเห็นสามดอกพุ่นสุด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 ห้าพุ่นโอ้ยบอกกับว่าถือ
โอ้
พุ่นทั้งพุ่นก็ออกทั้งเก่าก็ออก
ทางเก่าก็ออกพี่น้อง
เอา หมันอยู่ครับหมันอยู่ ตัวนี้ก่อน เอาสองดอกนี้ก่อน ดูมือลงไปอีกมันสิไหลลงน้ำเด้ดอกเห็ด
เออ <laughs> อยู่ฟังสะพี่น้อง งามเนาะ
งามงาม ทางพุ่นสามดอกทางเก่าพุ่น เดี๋ยวอ้อมไปต้นใหม่ไปทางนั้นครับ ครับ
ทางพี่ก่อน
เด็กกลมเอาเลย เดี๋ยวหัวซักลงสาครับ
อืม แก้วเลย
ดอกนี้ต่ำๆ
โอ้ ดอก ใหญ่อุ้ย
โอ้หมวง
จุ่มใหญ่ขาใหญ่
หมวงงามๆเลยครับ ออกอยู่เงากระถินนรงค์ เดี๋ยวก่อนเราอยู่หมองนี้ <laughs> สองจุ่มกำลังม่วงๆครับ
กำลังมองๆสวยๆเลยเนาะ
สามจุ่มครับ
อืม ออกมาหยา
หน่อยนึงครับ
กำลังขึ้น จุ่มสวยคักเลย
พอแต่เดียวเดียว
มันออกเป็นจุ่มเนาะ
เราปลูกจุ่มให้หลายรอบละ นี่สองครับ บานแล้ว แต่ดอกบัวใหญ่นะ เห็ดแรงเดือนเมษาครับ บานเป็นยังแข็งครับ ดอกไม่ใหญ่แต่สวย เป็นเรื่องตุ่มม่วงๆเลยครับ บานสองดอกครับ
แข็งปึกเลย
ขาไหลสองดอกงามๆครับ
อืม
ขายาวลงสวง
เรียงกันเลยเนาะ
ดอกนี้กำลังแตกดาวกระจายครับ ดอกนี้ม่วงงามๆเลยครับ
อืม
ดีแต่บ่มีหมูอุ้ย
อืม
ทองก็ขาวงาม มดแดงหมูนี่สองไข่บนตัวนี้ห้างโอ้สองห้างบนตัวนี้ไข่วะน้อเนาะ อยู่ต่ำๆหนึ่ง
ซ้ำๆเองเนาะ
ไปพี่น้องพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งเห็ดป่าเบิ่ง เห็ดหน้าปังได้พ่อก้อยอยู่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งเห็ดป่าที่ได้ จักดอก ไปรอปลาต่อครับ เห็ดปังมันพ่อก้อยอยู่เห็ดขมหน้าปัง อู้นี่ เพิ่นไข่บ่นี่ สองห้างเลย ติดหนทาง อย่างปลาตัวนี้ถือว่าดกอยู่ครับนี่ กำลังเริ่มดาก เหลืองน้อยๆกำลังสิเฮิม ตัวนี้ถือว่าดกอยู่ครับ ยางป่าผลไม้ตามฤดูกาล อู้ยพออีแก
อ๋อ
ดอกแบบนี้เลยครับ
ใหญ่คักพี่น้อง อุ้ย
เป็นข้ามครับ วันนี้วันอาทิตย์
โอ้ โอ้ย ปาด
อือ ดอกใหญ่คักเลย
ดอกใหญ่อุบาทอุพโล
วันที่
นี่
วันที่หกครับ อาทิตย์ที่หกสองห้าหกแปดเดือนเมษายนด้วยครับอู้ดอกใหญ่เท่าเลยเลย
ดอกใหญ่คักเลยพี่น้อง มันหมานละจ้ะ
อยากพอเห็นยังนอท่าน
ขาลายจ้ะพี่น้อง
ขาลายขาลาย
นี่ขาลาย
อู้แตกดาวกระจายพญาเลย เห็ดแรงครับเห็ดแรง ฮะ
นี่ นี่ แข็งปึก
เห็ดขมดอกงามๆแล้วครับ ตูม ตูมนี้จะงามครับ งามของแท้ เฮ้ย ตัวนี้ขาเพิ่นเสือเพิ่นว่อนดอกก็ท่านขึ้นเลย ดอกนี้กำลังบานครับ บานน้อยๆครับ
สองมือกับบานเนาะ
กระบานครับกำลังงามเลย ดอกนี้ตูมครับ
ขึ้นล่า
ตูมเล็ก เป็นล่า
เสือมัน
แล้วพอสี
พุ่นดอกพุ่น
แล้วพอสีบ่ม่วง นี่เป็นของแท้ม่วง เทที่เพิ่นออกหม่องละดอกครับ
หมูออกเป็นหมูเนาะ
น้อยๆก็แตกดาวกระจายแล้วครับ แต่ขาเหงาอยู่ ดอกไงก็เถา อืม แต่ดอกน้อยๆมีดอกม่วงหลงเหลืออยู่ แต่บ่เป็นเงาช่วงหนึ่ง ดอกเดียวครับ อ้วนเลยครับ ขาใหญ่กว่าดอก ดอกเดียวอีกแล้วครับ ม่วงงามๆ โอ้ยดอกนี้ก็เทา หนึ่งสองครับ ยังได้ยังสวย หนึ่งสองครับ หนึ่งพอแต่เดียวๆครับ ท่านพอเป็นเงาอยู่ เดียวก็สวย ดอกหน่อยเพิ่น ตับเต่าถุงกำลังงามครับ
แข็งเนาะ อือ อือ ตุ่มตุ่ม
ดอกนี้กำลังเหลืองอุ้ยหุยเลยครับ ตับเต่าครับ นี่ ดอกซ้ำฝ่ามือเลยครับ วันนี้ก็ถือว่ามันพ่อก้อยพ่อแกงอยู่ครับ พาพี่น้องกลับบ้านล่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ่งกระยามาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ พาพี่น้องไปทางใด
สวัสดีค่ะ
เป็นแย่มดแดงหรือไปทางใด นี่ก็ถือว่ามันพอได้แกงอยู่ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ